น่าทึ่งงานข่าวกรองความมั่นคงยูเครนการสูญเสีย A-50 ตั้งแต่ต้นสงครามทำให้รัสเซียหายนะมาถึงทุกวันนี้ ท่านผู้ฟังครับสิ่งที่มันมีความแตกต่างระหว่างรัสเซียกับยูเครนรอบนี้ที่มีความเห็นชัดเจนมากที่สุดนั่นก็คือข้อมูลความมั่นคงนะครับข้อมูลความมั่นคงตอนนี้เรียกได้ว่าทางฝั่งของยูเครนนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าทางฝั่งชาติตะวันตกนั้นเขาจะมีประสิทธิภาพมากกว่าจากทางฝั่งรัสเซียเพราะนั้น ยูเครนมันจึงสามารถกำหนดเป้าหมายในการทำลายกำหนดเป้าหมายในการโจมตีเพราะว่ามันยูเครนนั้นสามารถรับรู้ตำแหน่งของจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญของรัสเซียรู้ว่าเครื่องบินแต่ละลำของรัสเซียนั้นไปประจำการที่ไหนจอดบนฐานทัพตัวไหนเพราะนั้นเมื่อข้อมูลความมั่นคงต่างๆเหล่านี้มันมีความแน่นอนนั้นยูเครนจึงสามารถกำหนดเป้าหมายสำหนด ใช้กำหนดการใช้อาวุธที่ตัวเองมีว่าจะไปทำลายตรงไหนได้เพราะนั้นเราก็จึงเห็นว่ายูเครนสามารถปฏิบัติการระยะไกลขนาดที่ว่าใช้โดรนทางอากาศ 3-4 ลำก็ยังไปสามารถทำลาย ไอ้เจ้าเครื่องบินซู 57 ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง เหตุการณ์ที่โดรน RQ-4B ของอเมริกานะครับสูญหายไปจากจอเรดาร์ที่บริเวณทะเลดำนั่นก็แสดงให้เห็นว่าอเมริกาและชาติตะวันตกนั้นได้มีการใช้ข้อมูลด้านความมั่นคงในการกำหนดเป้าหมายโดยการใช้โดรนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับในการแสวงหาข่าวและก็หาตำแหน่งต่างๆจุดยุทธศาสตร์ต่างๆเรียกได้ว่าเป็นเรดาร์กลางอากาศเป็นกล้องตรวจจับกลางอากาศเพราะฉะนั้นความสามารถข่าวกรองด้านความมั่นคงของทางฝั่งตะวันตกมันจึงมีความแม่นยำนะครับมันจึงสามารถทำให้ยูเครนนั้นสามารถจัดการตำแหน่งต่างๆขีปนาวุธต่างๆรวมถึงการที่จะสามารถไปทำลายไอ้เจ้าพวกระบบป้องกันภัยอากาศ S-300 S-400 ศูนย์เรดาร์เฝ้าระวังเรดาร์เตือนภัยที่อยู่ใน ภูมิภาคของรัสเซียในด้านลึกได้เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า โดรนของยูเครนสามารถไปปฏิบัติการระยะไกลในพื้นที่ของรัสเซียได้มากขึ้นนี่ขนาดว่าไม่สามารถยูเครนไม่สามารถใช้ขีปนาวุธของชาติตะวันตกที่จัดหาให้โจมตีเข้าไปในด้านลึกของรัสเซียได้มากถ้าเผื่อ อเมริกาหรือว่าตะวันตกนาโต้นี่นะครับมีการอนุญาตให้ใช้อาวุธได้มากกว่านี้ระยะไกลมากกว่านี้เพราะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าไอ้ขีปนาวุธต่างๆของยูเครนนั้นมันก็จะไปทำลายไอ้ในด้านลึกของรัสเซียได้มากยิ่งขึ้นเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับข้อมูลความมั่นคงของรัสเซียที่มันสูญเสียไปและก็ทำให้สถานการณ์สงครามของรัสเซียนั้นมีความเสียมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการสูญเสียเครื่องบินรบของทางฝั่งรัสเซียที่มีปริมาณมากถึง 300 เกือบจะ 400 ลำในปัจจุบัน เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามเลยทีเดียวเพราะว่ามันเกิดการที่เครื่องบิน A-50 ของทางฝั่งรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นตาเรดาร์ของรัสเซีย เป็นเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัสเซีย เป็นเครื่องบินที่สามารถชี้เป้าระบุเรดาร์ต่างๆ ตรวจจับการเคลื่อนไหวของทางฝั่ง ยูเครนได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้น ยูเครนก็ใช้แพทริออตนะครับสามารถไปทำลายไอ้เจ้าเครื่องบิน A-50 ของทางฝั่งรัสเซีย เพราะ มันก็กลายเป็นความสูญเสียขนาดใหญ่ของรัสเซีย ซึ่งมันนำมาซึ่งการสูญเสียตามมา เพราะว่าการที่รัสเซียสูญเสีย A-50 ไป มันก็ทำให้ความสามารถทางด้าน ความมั่นคงของรัสเซียนั้นมันประสิทธิภาพลดลง มันก็เลยกลายเป็นว่ารัสเซียไม่สามารถใช้เครื่องบินเข้าไปทำลายโจมตีไปทางฝั่งของยูเครนในขณะเดียวกันระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนก็มีความเข้มแข็ง ซึ่งในช่วงต้นสงครามนั้น มันก็เลยทำให้เครื่องบินรบของอเมริกาทางฝั่งรัสเซียนั้นสูญเสียมาก และขณะเดียวกัน การที่หน่วย ข่าวสารเรื่องความมั่นคงของ ยูเครนเขามีความแน่นอนกว่าเขามีความชัวร์กว่า เนื่องจากการที่ทั้งอเมริกาและนาโต้ได้มีการส่งข้อมูลความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นระบุพิกัดของขีปนาวุธ ระบุพิกัดของศูนย์เรดาร์พิกัดสนามบิน รวมทั้งภาพถ่ายดาวเทียมต่างๆ ที่ทางฝั่งตะวันตกจัดส่งให้ยูเครนเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ยูเครนนั้นสามารถปฏิบัติการระยะไกลไปได้เรียกได้ว่าเกือบทั่วประเทศของรัสเซียในรัศมีการทำการที่โดรนของยูเครนไปถึงได้ เพราะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ทางด้านภูมิภาคทางใต้ของรัสเซียกรณีที่ โดรนของยูเครนสามารถไปทำลายเครื่องบินซู 57 ได้ที่สนามบินที่เมืองอาร์คทูบินได้ มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อมูลความมั่นคงของยูเครนมันจึงมีความสำคัญและสามารถใช้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ที่มันได้เปรียบจากรัสเซียสามารถไปทำลายหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับรัสเซียได้ขณะเดียวกันการสูญเสีย A-50 ของรัสเซียซึ่งมันเกิดขึ้นลำที่ 2 เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนั้นนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับ รัสเซียสูญเสียเครื่องบินรบซู 34 35 เรียกได้ว่าทุกลำทุกวันในช่วงเวลานั้นเดือนมีนาคมเสียวันละลำวันละลำวันละลำเพราะนั้นความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งก็มาจากข้อมูลทางด้านความมั่นคงที่ เรดาร์ตรวจการหรือว่า เรดาร์ทางอากาศหรือที่ A-50 ตัวนี้ที่มันถูกทำลายไปมันก็เลยกลายเป็นว่า รัสเซียนั้นไม่สามารถใช้ความได้เปรียบทางด้านเครื่องบินอากาศยานที่ตัวเองมีนะครับสามารถไปทำลายสร้างความได้เปรียบกับตนเองได้ ท่านผู้ฟังครับ A-50 ของรัสเซียนั้นถือว่าเป็นเครื่องบินแบบหนึ่งนะครับเป็นเสมือนตาเรดาร์ที่ต้องการมาสอดส่องว่าข้างล่างนั้นเขาทำอะไรกันเช่นว่าบนภาคพื้นดินหรือว่าบนอากาศนั้น เรียกได้ว่ามันเป็นดวงตาลอยฟ้าคือยูเครนเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะมาสอยไอ้เครื่องบินพวกนี้อยู่แล้วนะครับว่าหากมีการสอยพวกเครื่องเตือนภัยของรัสเซียนะครับสอยได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการไปปิดโอกาสให้รัสเซียนั้นรับรู้สถานการณ์ได้น้อยลงไปมันก็เหมือนกับกรณีที่ยูเครนเนี่ยนะครับไปสอยไอ้พวกเรดาร์ในทางยุทธศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรดาร์เตือนภัยเรื่องของขีปนาวุธข้ามทวีปก็ทำการสอยมาแล้วขณะเดียวกันพวกเรดาร์ที่มาจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 เนี่ยเขาก็ทำการสอยเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ไอ้เครื่องป้องกันภัยอากาศต่างๆเหล่านี้นะครับถูกทำลายได้ง่ายขึ้นเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าหายนะนั้นมันเดินทางมาใกล้รัสเซียมากขึ้นทุกวัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ